ช่วงปลายปีที่ผ่านมามีรายงานข่าวนักท่องเที่ยวป่วยด้วยโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากอะมีบาหลังเดินทางกลับจากประเทศไทย สร้างความตื่นตระหนกในกลุ่มประชาชนและกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงครับ รายการ Happy Health จึงมาเล่าเรื่องโรคสมองอักเสบจากการติดเชื้ออะมีบาว่าคืออะไร เกิดได้อย่างไร และจะป้องกันอย่างไรดี รายละเอียดมีดังนี้ครับอะมีบากินสมอง หรือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากอะมีบาไม่ใช่โรคระบาด ไม่ติดต่อจากการดื่มน้ำ และไม่ติดต่อจากคนสู่คน แต่เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากสัตว์เซลล์เดียวชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าอะมีบา เมื่อเชื้อนี้เข้าไปในคนหรือสัตว์จะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่รุนแรงและเฉียบพลัน อะมีบามีหลายสายพันธุ์ หลายชนิดอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำจืด บ่อ สระน้ำธรรมชาติ และในดินที่มีน้ำขัง ตามพื้นที่เขตร้อน เช่น ประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยด้วย เชื้ออะมีบาที่ก่อให้เกิดโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบในคนได้แก่ เชื้ออะมีบาสายพันธุ์กอเรีย จะเข้าสู่คนได้ก็ต่อเมื่อมีการสำลักน้ำที่มีเชื้อเข้าจมูกอย่างรุนแรง ส่วนใหญ่มีประวัติสำลักน้ำที่ไม่สะอาดจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น สระน้ำ บ่อน้ำ ทำให้เชื้อที่ปนอยู่ในน้ำผ่านเข้าทางโพรงจมูกไปยังประสาทรับรู้กลิ่นในจมูก และเข้าสู่สมอง ทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบอย่างเฉียบพลันและรุนแรง โดยผู้ป่วยมักเสียชีวิตก่อนได้รับการรักษา ส่วนใหญ่พบในคนวัยหนุ่มสาวที่มีสุขภาพปกติครับ เชื้ออะมีบาสายพันธุ์อะแคนทามีบาเข้าสู่ร่างกายคนผ่านทางบาดแผลตามผิวหนัง ผ่านกระแสเลือดจนเข้าสู่สมอง และทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบอย่างเฉียบพลัน นอกจากนี้เชื้ออะมีบาสายพันธุ์นี้ยังสามารถทำให้เกิดเยื่อบุตาอักเสบอีกด้วยนะครับ ส่วนใหญ่มักจะพบการติดเชื้อนี้ในคนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรง หรือมีภูมิคุ้มกันต่ำ แม้จะฟังดูน่ากลัว แต่โอกาสที่เราจะติดเชื้ออะมีบาจนถึงขั้นสมองอักเสบนั้นมีน้อยมากนะครับ โรคอะมีบากินสมองมีรายงานครั้งแรกจากประเทศออสเตรเลียเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ปัจจุบันทั่วโลกมีรายงานประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ราย ส่วนในประเทศไทยพบผู้ป่วยไม่มากนะครับ ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีรายงานพบผู้ป่วยโรคสมองอักเสบจากเชื้ออะมีบา สิบเจ็ด รายเท่านั้น แต่ในจำนวนนั้นมี สิบสี่ คนเสียชีวิต ดังนั้นโอกาสการเป็นโรคนี้จะต่ำ แต่อัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงครับ ปัจจุบันมีรายงานผู้รอดชีวิตจากโรคนี้ทั้งสิ้นทั่วโลกเพียง สิบสอง คน โดยเป็นชาวไทย สอง รายเท่านั้นครับ อาการของโรคคล้ายกับโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้ออื่นๆ ได้แก่ มีไข้ ปวดหัวมาก คลื่นไส้ อาเจียน สับสน ซึม ชัก ไม่รู้สติ หากไม่ได้รับการรักษา อาการเหล่านี้จะแย่ลงจนเสียชีวิตในที่สุด แล้วเราจะป้องกันอย่างไรดี สำหรับผู้ที่มีแผลตามผิวหนัง ผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ และผู้ที่ได้รับยากดภูมิต้านทานโรค ควรงดหรือเลี่ยงการลงว่ายน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแหล่งน้ำที่มีน้ำขังไม่ไหลเวียน หรือน้ำขุ่นดูสกปรกครับ ผู้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์ควรทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างเลนส์เป็นประจำ ตามวิธีที่จักษุแพทย์แนะนำ บุคคลทั่วไปหากว่ายน้ำหรือดำน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ควรระมัดระวังไม่ให้สำลักน้ำเข้าโพรงจมูก แต่ถ้าเกิดสำลักไม่ต้องตกใจครับ ให้รีบสั่งน้ำออกแรงๆครับ ในเทศกาลสงกรานต์ไม่ควรใช้น้ำจากแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดมาสาดเล่นกันนะครับ สำหรับผู้ที่มีอาการป่วยน่าสงสัย เช่น มีไข้ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ ความรู้สึกตัวลดลง และมีประวัติว่าไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ควรรีบไปพบแพทย์ทันที สำหรับสระว่ายน้ำทั่วไป ควรมีการฆ่าเชื้อและรักษาความสะอาดตามมาตรฐานคำแนะนำของกรมอนามัยอย่างสม่ำเสมอครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะปลอดภัยจากเชื้ออะมีบาที่น่ากลัวแล้วล่ะครับ